สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ กลับมาพบกันอีกรอบนะครับ ในช่องจาก Infinity นะครับ หรือจากลามาเซียนั่นเองนะครับ ผมก็หยิบเอา ผลฟุตบอล pre-season นะครับกระชับมิตร สำหรับบาร์เซโลนานะครับ ที่มีคิวทำการแข่งขันไปเมื่อวานนี้นะครับ วันที่ 4 นั่นเอง ซึ่ง บาร์เซโลนาก็ถล่ม ทลายไปด้วยประตูไปด้วยสกอร์ 5 ประตูต่อ 0นะครับผมก็เป็น กาบี้นะครับปาโบกาบี้2ลูกเลวานดอฟสกี้1ลูก แล้วก็แอนโทนี โฟนังเดส1ลูก และก็เทพแรชฟอร์ดอีก1ลูกนะครับก็ ซึ่งผลการแข่งขันก็ออก มาตามเป้าหมายตามที่คาดเป้าเลยนะว่าบาร์เซโลนาจะต้อง เกมที่ 3 แล้วก็จะต้องมีการ เล่นเกมที่เข้มข้นหรือว่าเล่นเกมที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ดูแล้วมันจะลื่นไหลดูแล้วมันจะลื่นนะเพราะว่าเป็นเกมนัดสุดท้ายแล้วในการมาทัวร์ ในเอเชียนะครับเป็นนัดที่ 3 แล้วนะครับเพื่อซึ่งต่อไปก็จะไม่มีละ ในกระชับมิตรเนี่ย จะมีก็กลับไปเตะ ใน บ้านตัวเองนะครับเป็นถ้วยโจนกัมเปอร์ถ้วยประเพณีประจำปีของบาร์เซโลนานะครับที่ซึ่งจะมีทุกปีซึ่งปีนี้ก็ได้เชิญทีม โคโมนะที่พูดไปเมื่อวานนี้โคโมจากอิตาลีนะครับทีมจากอิตาลีมา เป็นคู่แข่งด้วยซึ่งมีเชสฟาเบกัสนะครับ เป็นโค้ชแล้วก็เป็นอดีตนักเตะ บาร์เซโลนาและนักเตะสเปนนั่นเอง แล้วก็มีนักเตะอย่าง เซจี้โรเบโตนะครับถ้าใครจำได้นะถ้าใครจำได้เขามาด้วยเขาน่าจะมานะเขาน่าจะมาด้วยแหละเพราะว่าเขาก็ย้ายไปอยู่จากโน่นเชสฟาเบกัสเอาไป ซื้อไปเล่นที่นู่นนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะ มาไล่เรียงลำดับประตูให้ได้ดูนะครับ5ประตูต่อ0เนี่ยได้จากใครบ้างประตูแรกเลย <laughs> ได้จากปาโปกาบี้นะโอ้โห จะบอกว่าเป็นปีทองของกาบี้หรือเปล่า <laughs> เราก็พูดไปนะครับยังไม่ทันไอ้นี่เลยเปิดเขาเรียกอะไรเปิดฤดูกาลเลยอันนี้มันแค่บอล กระชับมิตรนะเราอย่าเพิ่งไปคิดมากถึงเขาจะยิงได้2ลูก3ลูก4ลูกอะไรก็ตามนะครับแต่ก็ มีชื่อของเลวานดอฟสกี้แล้วเป็นผู้ทำประตู ของก็ ในวัย35 36เลวานดอฟสกี้ก็ยังรักษามาตรฐานรักษาร่างกาย เป็นนักเตะคนหนึ่งที่รักษาร่างกายได้ดีมากสำหรับเลวานดอฟสกี้นะเท่าที่ผมสังเกตมานะครับแล้วก็ น้องๆจากลามาเซียนะครับก็แอนโทนี เฟอร์นันเดสนะครับแล้วก็ประตูที่5ก็คือประตูของแรชฟอร์ดนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ เท่าที่ผมเข้าไปดูเมื่อวานที่ผมก็ดูนะถ่ายทอดสดดูทางช่อง YouTube ของบาร์เซโลนานั่นแหละต้องขอบคุณบาร์เซโลนา Official ที่ถ่ายทอดสด ผ่าน YouTube ให้แฟนๆดู เมื่อวานผมเข้าไปดูประมาณ ล้านกว่าแล้วล้าน 7ล้าน6ล้านอะไรประมาณเนี้ยไม่น่าเชื่อว่าโอ้โหคนดูจะแบบ พอดูไปพอยิ่งครึ่งหลังนะล้าน 7ล้าน 8ล้าน 9ผลสุดท้ายยอดวิวคนดู YouTube ในช่องบาร์เซโลนา แตะ2ล้านโอ้โห แตะ2ล้านคนอะเมื่อวานนะแบบ เอ๊ะก็ ถ้าเรามองในมุมมองก็คือข้อดีก็คือบาร์ซ่าอยากให้แฟนๆในเอเชียหรือว่าอะไรดูแบบ ไหลลื่นไม่ต้องไปหาไม่ต้องไป search หาช่องทางธรรมชาติหรือว่าอะไรเนี่ย จะมาหาว่าบาร์ซ่าเนี่ยถ่ายทอดสดทาง YouTube แล้วได้รายได้อะไรโอ้มันก็ดูเกินไปนะครับมันก็เป็นรายได้ เพียงส่วนหนึ่งแต่ไม่ถึงกับเยอะเท่าไหร่นะครับ11ผู้เล่นตัวจริงเมื่อวานนี้นะครับ ผมก็มองว่า ยัง ไม่ใช่ 11 ผู้เล่นตัวจริงของฮันซี่ฟิกเท่าไหร่แต่ว่าผมก็พอจะมองออกแล้วล่ะว่า ผู้รักษาประตูเนี่ยยังไงก็โจนกาเซียแน่นอน มือหนึ่งอยู่แล้วผู้รักษาประตูมือหนึ่งอยู่แล้วเพราะว่าเขาวางรากฐานวางไว้แล้วว่าต้องเป็นประตูมือหนึ่งในฤดูกาลหน้านะครับส่วนแบ็คขวาก็เชกุนเด้นะครับ ถ้าใครเห็นเชกุนเด้ก็ ทรงก็จะคล้ายๆนิโก้วิลเลียมนะถ้าดูแบบถ้ากล้องมันไม่ซูมอะดูแบบไกลๆอะเพราะก็ทำผมตั้งๆเหมือนนิโก้วิลเลียมอะก็ลืมนิโก้วิลเลียมไปได้เลยนะ รักเชกุนเด้แทนได้ไหม <laughs> แล้วก็เซนเตอร์ แบบเซอร์ไพรส์มากเซนเตอร์ฮาล์ฟคู่เนี่ยอาราโค ก็คืออาราโคผมไม่แปลกใจนะผมแปลกใจเจราร์ดมาตินมาเล่นคู่กับอาราโคอ่ะซึ่งเป็น เซนเตอร์ที่ออกบอลด้วยเท้าซ้ายอ่ะ ก็ดีเหมือนกันนะ ผมก็นึกถึงอะไรนะ อินิโกเมติเนสอ่ะที่แกไม่ได้ลงอ่ะ ไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไรนะแต่ผมนึกถึงเซนเตอร์ที่มันออกบอลด้วยเท้าซ้ายอ่ะเหมือนอินิโกมาติเนสหรือว่าอลองโซ่ที่เพิ่งย้ายไปเซลตาวิโก้เขาก็เคยเล่นในตำแหน่งนี้เหมือนกันส่วนแบ็กซ้ายเนี่ยไม่แปลกใจตัวจริงแน่นอน บาลเดนะครับ speed 120 ส่วนคู่กลางวันนี้ก็ถือว่าไม่ได้แอบเซอร์ไพรส์นะเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วก็เคยเห็นฮานซิวิกใช้ชุดนี้แหละ ชุดที่มีขวาจะเป็นแฟรงกี้เดยองแล้วฝั่งซ้ายก็จะมีกาบีจะลงมาเล่นในตำแหน่งหมายเลข6ก็คือจะมาอยู่ประมาณนี้จะไม่ได้ไปเล่นในกลางรุก ในเบอร์8เบอร์อะไรละซึ่งฤดูกาลที่แล้วก็เคยเห็นกาบีมาเล่นตรงนี้เหมือนกัน เล่นทั้งเบอร์6เล่นทั้งเบอร์8ก็ซึ่ง2 นัด 3 นัดที่ผ่านมากาบีก็ทำได้ดีนะเวลาเล่นตรงนี้ ก็ ต้อง ให้กำลังใจน้องแล้วก็ ต้องชื่นชมน้องมันอะที่ว่ามันเจ็บ ACL ไปแล้วมันก็กลับมาโอ้โหก็เป็นปีเหมือนกันนะกว่าจะกลับมาได้ก็คือแบบขอชื่นชมในตัวน้องนะพัฒนาไปอายุเพิ่ง20 ปีเองนี่ก็ลืมชมไปนี่ก็เป็นอีกหนึ่งลามาเซีย ผลผลิตของลามาเซียจะหมดกี่โมงคำนี้มันต้องมาแล้วล่ะ ส่วนกองกลางตัวรุกเบอร์27เนี่ย ผมคิดว่าที่แรกยังไงก็เป็นดาวเนียโอโมนะแต่ปกติแล้วโอ้โหเซอร์ไพรส์มากเลยฮันซิฟิกส่งเปโดเฟอร์นันเดสลง เปโดฟังดีๆนะเปโดเฟอร์นันเดสนะ หรือชื่อเล่นน้องมันคือโดรเขาจะเรียกมันว่าโดรนะครับ ถ้าใครนึกถึงเปโดเฟอร์นันเดสเนี่ย ก็จะเล่นในตำแหน่งของเปรดี้ปะหมายเลข8อะไรประมาณเนี้ยเพราะน้องครั้งหนึ่งน้องมันเคยบอกว่าผมมีเปรดี้ เป็นไอดอลอะไรประมาณเนี้ยเขาก็เลยลองจับดูว่ากาบี้ลงคู่กับเปโดอะไรอย่างงี้ป่ะเผื่อแบบเหมือน กาบี้ได้เล่นคู่กับเปรดี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่มั้งแต่นั้นเนี้ยติดตัวจริงเซอร์ไพรส์มาก อายุ 16-17 ปีอยู่เลย อันนี้ก็ Made in ลามาเซียโอ้โหลามาเซียส่งเข้าประกวดอีกแล้ว ปีกซ้ายเจ้าของว่าที่บารังดอลาฟินยา แล้วก็ทำทรงผมเหมือนโรนัลดินโญ่กลายเป็นลาฟาดินโญ่ <laughs> ก็ตำแหน่งเดิมตำแหน่งของเขาเบอร์ 11ก็ต้องเล่นเป็นปลีกมีความเร็วมีความจัดจ้านบางครั้งก็หุบเข้ามาเล่นเป็นกลางรุก ส่วนปีกขวาจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเด็ก บาว น้องบาวเรานะครับ เบอร์พร้อมกับใส่หมายเลข 10 เป็นนัดที่ 3 แล้ว ก็เริ่มนี่นะออกเริ่มฉายแววละ ฉายแววเริ่มมีลวดลายในสนามแล้วเลี้ยงสับขาหลอกปุ๊บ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 ความเร็วเริ่มพัฒนาขึ้นไปอีกนิดนึงจากนัดแรกที่ว่าอาจจะเฉยชาหรือว่าอาจจะยังเหนื่อยล้าหรือว่าด้วยสภาพอากาศมันอาจจะร้อนอยู่อะไรประมาณนี้ก็ลามีนยามาลก็มีส่วนร่วมในเกมนี้ เป็นอย่างมากเลยนะครับผมแล้วก็หน้าเป้าเราก็ number 9 นะครับก็คงไม่พ้น โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับก็ถือว่าเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงที่ โอเคนะครับ ส่วนอีกทีมตรงข้ามเขาก็มาเต็มสูบของเขานะครับ ส่วนมากจะเป็นนักเตะ ในท้องถิ่น เดี๋ยวเรามาดู การเปลี่ยนตัวในครึ่งหลังมั่ง เนี่ยเขาเปลี่ยนแบบโหฟิก ถ้าให้ผมดูเนี่ยฟิกเปลี่ยนเกือบหมดอะใครมาก็ คือกูส่งเล่นหมดเลยเนี่ย ใครมากูส่งเล่นหมดเลย ครึ่งหลังก็เดนิเอลโมก็ลงอันเดสคริสเตนเซนก็ลงลูนี่บาจี้ อันโตนิโอเฟอร์นันเดสอิลิกาเซีย มาร์กาซาโด โจเฟรฟเชเรนนี่ ลามาเซียนะครับ เปาคูบาซี่ก็ลง Pedri ก็มา มาคัสแรชฟอร์ดก็มา โวเชสเชสนีนิโก้โคเชน แล้วก็เฮกเตอร์ฟอร์ส เฮกเตอร์ฟอร์สนี่น่าจะลงท้ายๆแล้วนะครับ ลงท้ายๆแล้วเนื่องจาก เปาคูบาซี่มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยในนาทีที่ 88 ก็เลยส่งเฮกเตอร์ฟอร์สลง แต่ผมไม่เห็น 2 คนนะครับ คืออินิโกมาติเนสกับ เฟอร์มินโลเปสไปไหน น้องไปไหนก่อน อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าน้องหายไปไหนนะครับผมก็ เมื่อคืนนี้ขอพูดถึง มาร์คกาซาโด made in ลามาเซียหน่อยนะ ที่มีข่าวว่าน้องจะ ย้ายหรือว่าสโมสรเนี่ยเปิดโอกาสให้น้องย้ายไปหาประสบการณ์หรือว่าอะไรเนี่ยเนื่องด้วยตำแหน่งกองกลางตัวนี้ของเราเยอะมาก 8 7 8 คนนะครับตอนนี้ ซึ่งน้องก็ตอบตกลงว่าผมจะไม่ไปไหน ผมจะขออยู่ที่นี่ ผมจะขออยู่แย่งตัวจริงกับที่นี่เพื่อพัฒนาและช่วยทีม คว้าแชมป์ให้ได้มากที่สุดครับผม น้องเขาพูดอย่างนั้น ผมพูดเองครับ ซึ่ง เมื่อคืนนี้น้องลงมาในครึ่งหลังนะครับ ก็ผมดูคลาสบอลน้องแล้ว เมื่อเล่นกับเปรดี เมื่อเล่นกับ ที่มีลามาเซียเยอะๆ อย่างเช่นเปาคูบาซี่ อิริกาเซียอะไรเนี่ย มันเหมือนกับ เฮ้ย นี่มันอยู่ academy มันอยู่โรงเรียนเดียวกัน มันจบโรงเรียนเดียวกันมานี่หว่าเนี่ย โอ้โห คลาสบอลมันเล่นกันง่ายดายมากเลยอ่ะ คือต่อบอลกันตกแตกตกแตก คือจะบอกว่าครึ่งหลังเนี่ย เป็นของเราทั้งหมดเลยนะ พับสนามเลย แล้วก็ แบบคู่ต่อสู้เนี่ยได้บอลไปไม่ถึงนาทีนะ ผมลองนับดูเลย แม่งพวกมัน โอ้โห ช่วยกันกรูแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แป๊บเดียวได้บอลกลับมาครองอีกแล้ว นี่คือบาร์เซโลนา ที่ผมตามเชียร์มาตลอดตั้งแต่ 20 ปีที่แล้ว นี่คือบาร์เซโลนาเลยสไตล์แบบนี้เลย พอเสียบอลปุ๊บ pressing ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ คือได้บอลคืนมาแบบ โอ้โห เร็วมากเลย แต่ไม่น่าเชื่อว่าบาร์เซโลนาในยุคฮันซี่ฟลิกที่มีสไตล์การ สไตล์คุมทีมเป็นของตัวเองเนี่ย จะนำเอา ค่อยๆเอานำเอาบาร์เซโลนาภาพลักษณ์เก่าๆเลยเนี่ยกลับมาให้พวกเราได้ดู ผมว่าฤดูกาลเนี้ย มันฤดูกาลเนี้ยฤดูกาลที่จะถึงเนี่ยมันเข้มข้นแน่นอน แล้วก็ผมถ้าเป็นไปได้นะ ผมก็อยากดูหรือว่าติดตามไปทุกนัดเลย เขาคือ เทพแรสซี่มาคัสแรชฟอร์ด คนที่ไม่มีรอยยิ้มคนที่หน้าบึ้งคนที่จ้องจะเอาแต่ลากแต่เลี้ยงตะลุยตะบันตะโบตะไบไปเรื่อยๆเมื่อคืนเขายิงแบบสไตล์แรชฟอร์ดยิงแบบไม่ต้องจับไม่ต้องมองแปนเน้นๆบอลโค้งเข้าสามเหลี่ยมมุมเสาปึ๊บ นี่คือเทพแรชฟอร์ด ที่ชินตานะครับแต่ว่าผมก็ ดูนะดูผมดูนะเขาพยายามจะยิงเขาพยายามอะไรหลายรอบผมจะบอกว่าลูกยิงเขาหรือว่าความมั่นใจในการยิงของเขาเขาแบบ มีความมั่นใจมากลูกนั้นแบบยิงไกล25หลาหรือ30หลาได้โหลูกมันโคตรแรงเลยนึกถึง สมัยตอนที่เขาอยู่แมนยูเลยลูกแบบนี้เราเห็นบ่อยๆลูกยิงแรงๆด้วยทรงพลังอะไรของเขาเนี่ย ก็ไม่ธรรมดานะหมายเลข14ที่เราได้มาเนี่ยนัดที่แล้วก็แอสซิสต์นัดนี้ก็ยิง ก็ ซื้อขาดเลยไหม ใจเย็นใจเย็นยังนะ ยังไม่ซื้อขาดนะครับนี่ เปดีพอตเตอร์เอ้ยใช่ไหมเนี่ยใช่เปดีพอตเตอร์ลงมาในครึ่งหลัง ดูสภาพขนาดลงมาในครึ่งหลังเนี่ย เอาแล้วหน้าตาแบบนี้โหน่ากลัวมากเลย <laughs> กลัวจะเป็นเหมือนฤดูกาลนั้นนะที่เวลาไปเล่นโอลิมปิกเล่นทีมชาติโอ้โหไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนสงสารเปดี้เมื่อคืนเปดี้ลงมาก็ทำให้รู้สึกว่าในแดนกลางของบาร์เซโลนาเนี่ยดู smooth ดูเยือกเย็นดูไหลลื่นดูกลมกลืนดูแบบ ไม่ต้องพูดถึงการที่จะเสียบอลเลยบาร์เซโลนาในครึ่งหลังเนี่ยคือครองบอลได้แบบ 70-20% เลย แม่นๆเน้นๆเลยนะครับ นี่คือเปรดี้ในร่างทองฤดูกาลหน้าเจอกันแน่ แล้วก็ขอพูดถึงน้อง มันหน่อยนี่เอาไปเอาจีมันมานะวามอสวัตกาถ้าใครยังไม่รู้จักก็รู้จักนะครับน้องชื่ออันโตนิโอเฟอร์นันเดสนะครับเป็น เด็กปั้นจากลามาเซียอีกหนึ่งคนลามาเซียจะหมดกี่โมง จะบอกว่าน้องถนัดเท้าซ้ายแล้วครับตำแหน่งที่น้องเล่นเนี่ยเป็นกลางตัวรุกนะครับเบอร์8ประมาณเบอร์8อ่ะน้องเล่นประมาณเบอร์8ปีกขวาน้องก็เล่นได้นะลองเล่นแบบสไตล์ลามินยาเมาลากลากตัดตัดเข้ามา แต่ว่าเมื่อคืนน้องได้เล่นในตำแหน่งกลางตัวรุก ก็เล่นดีเหมือนกันนะ เล่นดีก็เข้าใจพื้นฐานในความเป็นลามาเซียต่อบอลตึกตักตึกตักไม่ห่วงบอลไม่ ถึงแม้หลายครั้งน้องจะพยายามทำประตูหรือว่า ด้วยอายุที่ยังเด็กอยู่นะก็ เวลา pre-season มันก็ต้องมีความกระหายหรือว่าอะไรนะ ถ้าใครรู้จักน้องคนนี้ดีน้องเพิ่งอายุ17 16 16ขึ้น17มาฤดูกาลที่แล้วจำได้ไหมที่ยิงจุดโทษอ่ะโอ้โหโคตรเยือกเย็นเลยแต่ว่าคู่นี้เขามีแฝดนะเขามีแฝดอยู่ที่บาร์เซโลนานะอีกคนนึงก็เฟอร์นันเดสเหมือนกันแต่ว่าเมื่อคืนนี้ไม่น่าจะได้ลงนะครับพี่ชายเขาไม่ได้ลงแต่น้องเขาได้ลงก็ เป็นคำพูดที่บอกว่า Dream come is true นะครับ คือฝันเป็นจริงแล้วก็ดีใจกับน้องด้วยนะ ขอให้สู้ต่อไป เพื่อเป็นกำลัง ของบาร์เซโลนานะครับ นี่ ภาพนี้ที่จะบ่งบอกก็คือ ผมจะให้ดูลามินยามาลกับโดรนะลามินยามาลกับโดรเนี่ย มาจากลามาเซียนะ มาจากถึงแม้จะคนรุ่นกันไอ้นี่18ไอ้นี่17อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า มาจากลามาเซียด้วยกัน ถ้าพูดถึงเมื่อคืนเนี้ยถ้าไล่ๆเลยนะลามาเซียประมาณ 10 กว่าคนน่ะ 10 กว่าคนน่ะที่ฮันซิฟลิกส่งลงอ่ะ แล้วข้างหลังนี่ก็เป็นบาเด้นี่ก็มาจากลามาเซียนะ จะบอกว่าให้จับตาดูน้องตัวนี้ต่อไป จะได้เล่นชุดใหญ่หรือเปล่า หรือว่าฮันซิฟลิกจะถูก ปล่อยกลับไปสู่ไอบาร์เซโลนาแอตเลติกเหมือนเดิม ก็คอยลุ้นกันต่อไปนะครับผม <laughs> ก็มีเว็บก็มีผู้ใช้ Twitter ผู้หนึ่งนะครับ มีการแซวลามีนยาเมานะครับว่า คุยอะไรกับแรชฟอร์ดอะไรประมาณนี้แล้วแรชฟอร์ดไปคุยอะไรกันทำไมถึงยิ้มอะไรขนาดนี้ แล้วภาพขวาก็ what I see ก็คือเฮ้ยดูดีเนี่ย กำลังจะพูดถึงว่าตอนอองลีอยู่อาร์เซนอลเนี่ย ไม่ได้แชมป์อะไรเลยยูฟ่าแชมป์ลีกก็ไม่ได้เลย แต่พอย้ายมากับบาร์เซโลนาเนี่ย ได้แชมป์เฉยเลย เขาก็จะแซวว่าเอ้แรชฟอร์ดเนี่ยก็มาจาก ลีกอังกฤษ มาจากทีมในอังกฤษ แล้วก็มาอยู่บาร์เซโลนาแล้วก็สวมใส่หมายเลข 14 ด้วย เอ๊ะมันจะยังไงเนาะปีนี้มันจะได้แชมป์อะไรไหมเนาะแบบวันนี้ก็แซวๆกันไปนะอย่าไปคิดมาก แต่ผมก็แอบคิดนิดนึงผมอยากได้ช่วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก มาลามาเซียยังไม่หมดนะครับใจเย็นลามาเซียยังไม่หมด ถ้าใครเป็นแฟนบาร์เซโลนาตัวจริงจะต้องรู้จักคนขวามือ เจ้าชายที่ชอบสูบบุหรี่ smoke weed เชสนี่ ไม่ใช่ วันนี้ผมจะมาชื่นชมน้องเขาดิโก้โคเชนคนซ้ายมือ อันนี้ก็มาจาก academy เหมือนกัน น้องน่าจะเพิ่งอายุเท่าไหร่เนี่ย18หรือปะ18 19เนี่ยนี่ก็มาจากลามาเซียเหมือนกันนะ ก็ได้ไปสัมผัส ฟุตบอลได้ไปสัมผัสในแมตช์กระชับมิตรหรือว่าถือว่าได้ลงโอ้ยขออภัยนะครับ ถือว่าได้ลงเล่นในชุดใหญ่ของบาร์เซโลนาก็ถือว่า ฝันเป็นจริงแล้วนะครับผมก็ดีใจกับน้องด้วยพัฒนาต่อไปเดโก้โคเชน นายคือใคร นายคือใคร เปาโบกาบี้ จะบอกว่าตั้งแต่ทำผมทองมาเนี่ย เหมือนลามินยาเมาเนี่ย ฟอร์มนายดีนะมากเลยนะปาโบกาบี้ ดูดิ มันเป็นยังไงเนี่ย3 นัด 3 ประตู 1 แอสซิสต์อะ โอ้โห เป็นดาวกลายเป็นดาวซันโว ของสโมสรบาร์เซโลนาไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ฮะแล้วแถมยังได้เป็นกัปตันทีมด้วยนะในบางนัดอ่ะ ก็โอ้โหชื่นชมน้องมาเลยปาโบกาบี้ นายกลับมาแล้ว ปีนี้หวังว่านายจะ สู้ในลาลิก้า นายจะสู้ในเอลกลาซิโก นายจะต้องเดือด นายจะต้องพล่าน วาดฝันรอเลยได้ไหม <laughs> โอ้โห มาครับ ปิดท้ายข่าววันนี้ด้วยภาพของสวิสเตอร์ท่านหนึ่งในนี้ก็เอามาล้อกันนะครับว่า เมื่อคืนนี้แอตเลติกบิลเบาแพ้ให้กับลิเวอร์พูลไปนะ ฟอร์มการเล่นของนิโก้วิลเลียมหมายเลข10ที่แฟนบอลบาร์เซโลนาใฝ่ฝันว่าอยากได้ รอวันนี้มานานแล้วสุดท้ายเขาไม่มาเขาหักหลังเรา เขาต่อสัญญากับแอตเลติกบิลเบา นี่สู้เทพแรชฟอร์ดกูไม่ได้ เป็นไง มาด้วยใจ ยังลงทะเบียนตั้งเตะไม่ได้เลย มาก่อน เล่นดีซะด้วย เรตติ้งออกมา 7.5 ครับ เนื่องจากยิงได้ 1 ประตู นัดก่อนก็แอสซิสต์ได้ 1 ประตูนะครับผม ก็หยิบข่าวมาฝากนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะครับ ให้กับผมจากช่องจาก Infinity หรือว่าจากลามาเซียนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ